สวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเช้านี้ก็ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้อง บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนพี่น้องสองเถือ น้ำขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องที่ละ เต็มสระทำไมเต็มไฮ่นาเต็มสระพี่น้อง สระพี่น้อง บรรยากาศก็ หนาวพี่น้องสงกรานต์หนาวไปนี่พี่น้อง ลมวอยๆพี่น้องเอ้ย ตะเวนขึ้นฟังนี่ ลมวอยๆพี่น้อง ลมวอยๆอยู่เทียงนาเฮาพี่น้องบรรยากาศดี ฝนตกบรรยากาศดีสงกรานต์หนาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปนางยำชมบรรยากาศนำกัน โอ้ อากาศดีไถนาพี่น้องเอ้ย ไถนาม้วนแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศแบบนี้ ไถนาบ่เมื่อยพี่น้อง ไถสวน ไถนาบ่เมื่อยเลย เครื่องเฮากันเนาะ เนานี่ก็เฮ็ดเครื่องก็ออกแล้วพี่น้อง ตกมาเครื่องเนาไวๆพี่น้อง เครื่องมันสิดำเข้าดำเข้าแล้วก็มีเสือมัน คักพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ บรรยากาศนาฝั่งนี้จะรับน้ำบ่หลายพี่น้อง แต่ว่านา ค่อยรับน้ำหลายพี่น้อง ปานทะเลพี่น้องเอ้ย ปานทะเล ยางเลาะเบิ่งน้ำหมดพี่น้อง เลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในพี่น้อง แจ้งมา เลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในพี่น้อง น้ำเปื้อมปรามเลยพี่น้อง หวานก็สิหวานอย่างเด้อเลยพี่น้องเอ้ย น้ำคือหลายได้อพี่น้อง เมษาได้อพี่น้องเนี่ย สงกรานต์เมษาได้อพี่น้อง สิหวานอย่างเด้อ อย่างเบิ่งน้ำหัวบ่เนาะมันเคยหัวแถวโซน น้ำหัว หมักเพื่องให้มันเน่าพี่น้อง ดินเน่าก็สีงามพี่น้อง น้ำเต็มเปี่ยมขนาดเลยพี่น้อง น้ำเต็มเปี่ยมขนาดเลย พาชมบรรยากาศ สงกรานต์หนาวเลาะทุ่งนา อากาศคักเลยพี่น้องเลย น้ำล้นบ่เนี่ย น้ำล้นเคยล้นมาน้ำล้นมานะ ฝนตกดีเมื่อคืน น้ำล้นเลย น้ำเต็มเปี่ยมเลยพี่น้อง อากาศ บรรยากาศด้วยกันพี่น้องเลยคลิปนะ โอ้ น้ำบ้านพี่น้องเลย น้ำบ้านก็แบบนี้แหละพี่น้องน้ำบ้านบ่แม่นนี่ดอก ถ้าบ่มีใส่คาบ้านก็บ่บ่ก็สิแห้งคือแบบนี้แหละ ก็น้ำสิบ่หลายปานนี้นะพี่น้อง น้ำบ้านพี่น้อง ตอนนี้น้ำซึมไปหาเขาเลยพี่น้อง ซึมมาหาเขา น้ำซึมไปหาเขา นี่พี่น้องสุดเขตแดนเขานั่น น้ำซึมไปหาเขา มองนี่มองต่ำพี่น้องเอาดินอยู่ ดันดินอยู่หันมาอีก ให้มันให้มันสูงมันให้มันเออไปทางผมว่านะ มันสูง สูงทางแดดนะพี่น้อง มันเออไปทางผม น้ำมันไหลโซน โซนคือบ่มีน้ำพี่น้อง โซนทางผมมีน้ำ เดี๋ยวก็สิไถนาบ่งบ่ทันที่ได้ไถนะพี่น้อง บ่งดินดากนั่นแหละพี่น้อง โซนนี้ไถเรียบร้อยพี่น้องข้าวเดียวพี่น้อง ตอนแรงมาใส่ เริ่มดูหยัด หมดแล้วยาวฮอดต้นมะพร้าวยางหมดแล้ว เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน น้ำลายอยู่บ่นาพี่น้องพี่น้อง มีน้ำมีในหรือบ่ นี่ดินเย็นหมดแล้วนะ ไถกบเฟือง พี่น้องนะโซนดินด่างนะพี่น้องเห็น โซนมองบ่มีน้ำแล้วนะ รู้กี่เดนนะ สิลงมองหันอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องทันทันได้ไทยนะพี่น้อง ลงอีกหน่อยหนึ่งเจียคันไถนานะ ทันได้ไทย น้ำบ่มีพี่น้องติด ลงไทยเมื่อวานเนี่ย ติดพี่น้อง ติดล้อยังขนาดเลยเกือบคาบ่งหันอีก เกือบขึ้นบ่ได้พี่น้องลงหลุมมึงเยอะหนึ่ง น้ำลายพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องบ่นะเจอกันคลิปหน้าครับผม